แกล้งแพ้ครับ
อ่า
แพ้จริงๆ
อ๋อแพ้จริงๆนะครับ
ครับเรามองไปจุดปล่อยเรือทั้งสองลำเขา
เข้าเทียบทุ่นแล้วเทียบทุ่นแบบแฟนเรือไม่อยากจะเชื่อชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยว
เทียบทุ่นแล้ว
เที่ยวนี้จะเป็นยังไงผา
เที่ยวนี้ชอสมุทรนาวามาอยู่ร่องน้ำสีแดง
ฝั่งเราเนี่ยเนาะ
ฝั่งทางนี้เขาเรียก
ออก มาแล้วจ้า
มาและเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หนองหงและก็ที่ชมอยู่ทางบ้านจ๋าเรือเปิดกระจุยกระจายแบบนี้เห็นไม่ออกจากจุดปล่อยเนื่องจากเป็นน้ำนิ่งต่างคนต่างฟัดหนาวเป็นฟองปล่อยวัดกระจุยกระจายเทพบุตรเมืองแม่เที่ยวนี้ทำให้มีน้ำสามนะไอ้ไม่นอเอาแล้วจากจังหวัดมหาสารคามลุ่มแม่น้ำชีกับชอสมุทรยอสมุทรนาวาล่องน้ำสีแดงฝั่งนี้ต่างคนต่างอังมี่ต่างคนต่างจี้ชอสมุทรพิมายนครราชสีมาว่ายังไงจะหนีหรือว่าจะแซงได้หรือไม่ได้
แซงได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างเปิดตอนนี้การเริ่มตามสายตาเริ่มจะนำเล็กน้อยในน้ำชอ สมุทรนาวาครับเรือจากโคราชอำเภอพิมายโคราชจะไปแรงแซงหนีได้ไหมแต่เทพบุตรเมืองแมนเสียกุยบอกว่าถึงจะเป็นจุดเล็กสู้เขาเว้ยสู้เขาเว้ยกอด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 ได้แซงได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วรองน้ำแดงชอสมุทรนาวาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าจะมีเจ้าสามแล้วมันเหนื่อยเว้ยว่าแล้วก็ผายแรงจะแซงมาตลอดรอดฝั่งหรือไม่เอาเลยเว้ยนี่เมื่อเทพพระบุตรเมืองแมนเนี่ยเริ่มตะเกียกตะกายเมืองแมนบี้มาแล้ว
เอา แล้วโกนแล้วชอตะบุตรว่ายังไงชอตะบุตรเมืองแมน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 ชอตะบุตร
เมืองแมน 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 เมืองแมนเข้า
เมืองเข้าเส้นชัย
ใช่
ใช่
สุดยอดสุดยอดขอบคุณ
โอ้ย
โอ้ย
ครับ นักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินในเรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้
น้ำ
น้
น้ำ
น้ำเงินครับเทพบุตรเมืองแมนเป็นเรือชนะ
เห็นไหม
เอาแล้ว
เทพบุตรเมืองแมนเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
โอ้ย ขอเชิญผู้จัดการครับ
รางวัลดุเดือดมีไหมหนอ
โอ้ย
ว่าอย่างไรครับท่านรอง
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้โหคู่นี้
เทพบุตรเมืองแมน
เอาละครับ มีทิปแม่อะไรผมดูแล้วคู่นี้
มีน้ำสามเห็นไหม
ครับผู้จัดการเรือทั้งสองลำครับ พบคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคเลยครับ แม่นิดเดียวจริงๆครับ โตแต่เห็นเยอะเลยโอ้โหเยอะเยอะเยอะอยู่ครับ นี่ครับเราดูหน้าเราเนี่ย ครับเรือเจ็ดใบพายครับเที่ยวกับสายน้ำครับเจ็ดใบพาย ลูกพ่อหลวงครับพญาชิงใจครับ ครับผู้จัดการเรือสองลำจับฉลากสายน้ำเลยครับ เทพประบุตรเมืองแมนครับและไปพายในเที่ยว 16/1 ครับ